บทที่สิบแปดจิตอิอสระแต่ก่อนอื่นฉันต้องบอกวิธีการบางอย่างกับเธอเพื่อที่จะไม่ให้เกิดอันตรายกับร่างกายของเธอบอกมาได้เลยครับผมทำท่าเตรียมพร้อมถึงแม้ว่าเราจะเดินทางกันด้วยจิตเธอก็ยังรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือของจริงเธอจะสัมผัสกับมันได้ประดุดว่า มันตั้งอยู่ตรงนั้นจริงๆทั้งอากาศน้ำต้นไม้และสิ่งอื่นๆแต่เมื่อเธอรู้อย่างแน่ชัดว่าทุกอย่างคือของจริงผนวกกับขณะน,นี้เธอยังมีร่างกายที่เป็นกายภาพซึ่งกําลังอยู่บนโลกดังนั้นหากเธอรู้สึกอะไรขณะอยู่ที่นี่ร่างกายของเธอที่อยู่ทางโน้นก็จะเกิดสภาวะนั้นตามไปด้วย เขาอธิบายไม่ต้องห่วงครับที่ผ่านมาผมสบายมากผมตอบมันจะไม่ใช่อย่างที่เธอเข้าใจนะสิที่ผ่านมาทุกทุกที่ที่เธอไปจะมีสภาวะทั้งอากาศและอุณหภูมิที่เกือบจะเป็นปกติเป็นที่ที่อุดมไปด้วยชีวิตแต่ที่ฉันกำลังจะพาเธอไปนับจากนี้มันจะเป็นสถานที่ ที่สิ่งมีชีวิตไม่สามารถดำรงอยู่ได้มันมีสภาวะสุดขั้วมากที่สุดซึ่งถ้าเธอไม่มีความสามารถในการเตือนตัวเองว่าขณะนี้เธอเหลือแต่จิตลุน้นลวนแล้วร่างกายของเธอก็อาจจะได้รับอันตรายซึ่งกระบวนการนี้เธอจะต้องมีทักษะทางจิตที่แน่วแน่และระลึกให้ได้อย่างต่อเนื่องหรือที่เธอเรียกกระบวนการนี้ว่า การมีสติและสมาธิซึ่งเธอจะได้รู้เสียทีว่าสมาธิกับสตินั้นมีประโยชน์อย่างไรเขาอธิบายมันเกี่ยวอะไรกับสมาธิและสติครับผมไม่เข้าใจผมถามขณะนี้ฉันกำลังจะพาเธอลงไปยังแกนโลกแต่ก่อนที่จะถึงแกนที่ลึกที่สุด เธอจะต้องผ่านทานหินเหนืดที่ร้อนระอุและนี่คือความจริงซึ่งความร้อนระดับนั้นมันร้อนมากจนสามารถหลอมละลายทุกๆวัตถุธาตุที่อยู่บนโลกและเมื่อเธอลงไปอยู่ในทานหินเหนืดที่หลอมละลายเหล่านั้นจิตของเธอก็จะสัมผัสกับความร้อนถึงขีดสุดร้อนเกินกว่าที่วัตถุธาตุใดจะดํารงสถานภาพเดิมไว้ได้ หากเธอไม่มีทักษะด้านสติและสมาธิวินาทีนั้นร่างกายที่อยู่ทางโน้นก็จะเกิดความร้อนแบบนั้นตามไปด้วยผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นคือร่างกายจริงๆของเธอก็จะถูกเผาไหม้เป็นเท่าฐานไปในทันทีเพราะจิตกับกายเขาเชื่อมโยงกันโดยตรงในอดีตบนโลกของเธอ เคยมีคนเดินทางด้วยจิตแล้วเผลอเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่ร้อนจัดและถูกเผาเป็นเท่าฐานแบบนี้มาแล้วเขาตอบมันไม่น่าจะเป็นไปได้ฟังดูเหลือเชื่อมากๆเลยครับผมตั้งข้อสังเกตเหลือเชื่อหรือไม่ฉันไม่รู้แต่ที่แน่ๆนี่คือการทำงานที่เชื่อมโยงกันอย่างแนบแน่นระหว่างจิตกับร่างกายของเธอขณะที่เธอยังมีชีวิตอยู่ หากเธอตายไปแล้วกระบวนการลักษณะนี้ก็ยังคงทำงานอยู่ถ้าเธอตายแต่จิตของเธอยังไม่มีทักษะด้านสติและสมาธิคือยังไม่สามารถเตือนตัวเองยังไม่สามารถรักษาความรู้สึกตัวว่าขณะนี้เธอเหลือแต่จิตแล้วเธอยังคิดว่านี่คือชีวิตจริงเธอก็จะตกอยู่ในสภาวะความสับสนหรือหลงซึ่งความหลงนี้เอง คือความไม่เป็นอิสระหากจิตสุดท้ายอยู่ที่ไหนจิตเธอก็จะยังวนเวียงอยู่ที่นั่นหรืออยู่กับเหตุการณ์นั้นหากเธอตายที่บ้านจิตก็จะอยู่ที่บ้านหากเธอตายที่ถนนจิตของเธอก็จะอยู่ที่ถนนจนกว่าจะมีใครสักคนพาเธอออกไปจากสถานที่และสถานการณ์เหล่านั้นซึ่งหน้าที่ในการพาเธอออกไปจากที่นั่น จะมีรูปธรรมที่รับผิดช,ชอบเรื่องนี้โดยนําพาให้ดวงจิตนั้นนั้นไปพักในที่ที่เหมาะสมเพื่อรอเวลาการได้กลับมาเกิดใหม่อีกครั้งทั้งนี้จิตส่วนมากที่ยังไม่รู้ตัวหรือไม่สามารถมีความเป็นอิสระก็จะจมอยู่กับเรื่องราวที่ตัวเองเคยสร้างขึ้นผ่านความทรงจำที่เก็บไว้ในดวงจิตของตนเองและ ในพื้นที่สำรองข้อมูลของกายาหากเธอเคยทำเรื่องดีๆจิตของเธอก็จะได้อยู่กับเรื่องราวดีๆแต่หากเคยทำเรื่องไม่ดีจิตของเธอก็จะจมอยู่กับเรื่องราวที่ไม่ดีเหล่านั้นเขาอธิบายเพิ่มเติมฟังดูน่ากลัวจังเลยครับผมพูดใช่ที่จริงนี่คือเรื่องน่ากลัวที่สุด ขณะนี้คนทั้งโลกของเธอกำลังตกอยู่ในสภาวะแห่งการไม่รู้สึกตัวและไม่สามารถเตือนตัวเองได้ว่าสิ่งต่างๆที่กำลังเผชิญอยู่นั้นล้วนเป็นเรื่องสมมุติที่จิตสำนึกของเธอกำหนดขึ้นมาทั้งสิ้นทำให้เขาเหล่านั้นติดอยู่ในพันธนาการทางกายภาพจนทำให้จิตวิญญาณไม่สามารถเป็นอิสระได้ และการที่เธอจะเป็นอิสระได้เธอต้องรู้ว่าเรื่องราวต่างๆนั้นมันไม่ได้มีอยู่จริงสำหรับจิตวิญญาณและรู้ว่าไม่มีอะไรจะมีอิทธิพลต่อจิตวิญญาณของเธอได้หรือดีที่สุดคือการเป็นอิสระจากเงื่อนไขใดๆอย่างสิ้นเชิงเพียงแค่เธอรู้สึกตัวว่าเธอคือจิตวิญญาณเหมือนที่เธอกำลังจะต้องเผชิญกับเหตุการณ์ต่อไปนี้ มันคือแบบฝึกหัดที่เธอจะต้องเตือนตัวเองตลอดเวลาว่าขณะนี้เธอกำลังเดินทางมาด้วยจิตทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะความร้อนที่เกิดขึ้นกับเธอนั้นถึงแม้จะเป็นของจริงแต่มันไม่สามารถทำอะไรเธอได้เมื่อไหร่ที่เธอเผลอคิดว่ามันคือความร้อนจริงตามที่เธอเคยมีประสบการณ์ตอนที่เป็นรูปธรรมร่างกายจริงของเธอก็จะถูกเผาตามไปด้วยทันที แต่ถ้าเธอมีสมาธิและสติที่ตั้งมั่นนอกจากเธอจะไม่ได้รับอันตรายจากความร้อนเหล่านั้นแล้วเธอยังสามารถกำหนดให้ความร้อนที่เธอกำลังสัมผัสอยู่นั้นเป็นเช่นไรก็ได้จะให้เป็นอุณหภูมิปกติสบายๆหรือจะให้หนาวเย็นจนกลายเป็นน้ำแข็งเลยก็ย่อมทำได้อันนี้คือทักษะความเป็นอิสระทางจิตที่เธอจะต้องเรียนรู้ เขาอธิบายโหผมจะเสี่ยงดีไหมเนี่ยผมตอบไม่เป็นไรฉันจะคอยช่วยเหลือเธอเองในช่วงต้นแต่หลังจากนั้นฉันจะค่อยๆปล่อยให้เธอทดลองทำด้วยตนเองอกลงไหมเขาพูดเพื่อให้เกิดความอุ่นใจดีครับผมตอบรับงั้นไปกันเลยเธอจับมือฉันไว้นะเขาพูด พอพูดจบท่านโพเชก็หงายมือขวาขึ้นและยื่นให้ผมจับช้าๆทันทีที่ผมจับมือเขาก็ปรากฏว่าเราทั้งคู่กำลังลอยตัวอยู่ในน้ำที่มืดมิดที่นี่คือที่ไหนครับผมถามที่นี่คือก้นมหาสมุทรในส่วนที่ลึกที่สุดจากนี้ไปฉันจะค่อยๆพาเธอไปช้าๆตามความเป็นจริงนะครับผมตอบ เราสองคนค่อยๆดำดิ่งลงดำดิ่งลงจนเห็นบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ด้านล่างลักษณะของมันเป็นฟองสีขาวพวยพุ่งขึ้นมาผมรู้สึกได้จากการที่มันกระทบกับฝ่าเท้าจากนั้นก็เห็นเป็นเหมือนรอยแยกสีแดงขนาดใหญ่กว้างหลายร้อยเมตรทอดยาวไปสุดสายตามันเป็นรอยแยกที่เกิดจากการปริแตกและม้วนตัวไปมาของหินลาวา ผมรู้สึกถึงความน่าสะพรึงกลัวที่ผุดขึ้นหลังจากที่กระทบกับความร้อนและรอยแยกสีแดงบนฉากสีดำมันทำให้ผมคิดว่าผมกำลังลอยตัวอยู่เหมือนนรกอันร้อนระอุที่เห็นนี้เป็นแค่จุดเล็กๆของรอยแยกนะเราจะลงไปยังแกนโลกจากจุดนี้เขาพูดถึงตอนนี้ ในใจผมรู้สึกกลัวขึ้นมาทันทีถึงแม้ว่าท่านโพเชได้บอกไว้แล้วว่าขณะนี้เรากำลังเดินทางด้วยจิตแต่ความรู้สึกที่สัมผัสอยู่นั้นมันกลับเหมือนจริงมากๆเหมือนจนทำให้ผมเกิดความลังเลขึ้นมาว่าหรือจะเปลี่ยนใจไม่ไปดีกว่าเนื่องจากเธอยังไม่มีทักษะมากพอนับจากนี้ ฉันจะสร้างเกราะป้องกันไว้รอบๆอบตัวของเราทั้งสองคนให้นะเธอจะได้ไม่รู้สึกถึงความร้อนที่อยู่รอบตัวท่านโพเชบอกกรรมวิธดีดีครับดีครับผมรีบตอบรับข้อเสนอทันทีจากนั้นท่านโพเชจึงใช้มือข้างซ้ายว่าจากด้านซ้ายของตัวผมขึ้นมาที่เหนือศีรษะและอ้อมลงไปด้านขวาจนเกือบจะจดปลายเท้าด้านล่าง ทันใดนั้นผมก็เห็นเหมือนมีฟิล์มบางๆห่อหุ้มเราทั้งสองไว้ความรู้สึกที่ปรากฏขึ้นทันทีหลังจากที่มีฟิล์มนี้หุ้มตัวอยู่คือไม่มีความรู้สึกร้อนเลยโอ้เขายังชั่วนหน่อยผมพูดจากความรู้สึกที่ปลอดภัยขึ้นไปกันได้แล้วจากนี้แม้ว่าอุณหภูมิจะร้อนแค่ไหนมันก็ไม่มีผลอะไรกับเรา พอพูดจบเราทั้งคู่ก็ค่อยๆเคลื่อนตัวต่ำลงผมพิงมองทุกวินาทีแบบไม่กระพริบตาเรากำลังจะจมลงสู่ทาลาวาที่ร้อนระอุทีละน้อยทีละน้อยยิ่งใกล้เข้าไปยิ่งรู้สึกถึงความน่าสะพรึงกลัวที่เกิดจากปฏิกิริยาของมันเศษลาวาสีแดงฉานแตกกระจายแบบไร้ทิศทางเหมือนสะเก็ดระเบิด ที่กระเด็นข้ามหัวไปมามันทำให้ผมจินตนาการว่าหากไม่ได้เดินทางด้วยจิตเราคงจะเหมือนเศษปุ๋ยนุ่นที่บางเบาปลิวไปตกในกองไฟมันคงมะลายหายวับไปในพริบตาเราค่อยๆจมลงในสายทานลาวาที่มีลักษณะคล้ายกับการมุดลงไปตามรอยแยกของโพรงถ้ำที่มีทานน้ำใต้ดินแต่แค่เปลี่ยนจากน้ำใส มาเป็นหินที่หลอมละลายจากนั้นเราก็โผล่ออกมาจากที่จุดจุดหนึ่งจากความที่รู้สึกกลัวอยู่ปริมาณหนึ่งแต่ตอนนี้มันทวีขึ้นเป็นร้อยเท่าเพราะสิ่งที่กำลังปรากฏอยู่ตรงหน้ามันคือกำแพงทาลาวาที่สูงตระหง่านมันเป็นกำแพงที่เชี่ยวกราดขนาดมหึมามันไหลไปในทิศทางเดียวกันจากซ้ายไปขวาอย่างรุนแรง เราถึงไหนแล้วครับผมถามหลังจากที่เราเดินทางมาถึงจุดที่ว่านี้ตรงที่เราสองคนยืนอยู่นี้คือรอยต่อระหว่างแผ่นเปลือกโลกกับกระแสลาวาที่หลอมละลายที่นี่คือจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของมวลวัตถุที่อยู่บนโลกทั้งหมดเขาอธิบายจุดเริ่มต้นและสิ้นสุดอย่างไรครับผมถาม ก็ไม่ว่าวัตถุธาตุที่อยู่บนเปลือกโลกนั้นจะเป็นอะไรถูกสร้างเป็นวัตถุประเภทไหนเป็นของแข็งของเหลวหรือเป็นกา๊าซเมื่อมันผ่านการเวลาไปเป็นแสนปีล้านปีแล้วย้อนกลับมาสู่เตาหลอมแห่งนี้มันก็จะกลับคืนสู่มวลธาตุเริ่มต้นที่หลอมละลายก้อนนี้ที่นี่คือที่ที่เราไม่อาจจะระบุธาตุได้ว่า มันคือธาตุอะไรบนตารางธาตุของเธอเพราะทุกๆธาตุถูกหลอมรวมกันหมดเขาตอแล้วทำไมมันถึงเหมือนเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงมากเลยล่ะครับผมถามจากปรากฏการที่เห็น